แล้วข้าวเหนียวฉันอะ
เอาส้มตำปูปลาร้าจานหนึ่งครับ
ส้มตำปูปลาร้าจานหนึ่งจ้ะ
เออมะละกอเหลือตำแค่โค้งสุดท้ายอะจ้ะ
เอาทำไงดีอะทีเนี้ย มีต้นมะละกอไหมครับ เดี๋ยวผมไปสอยลูกใหม่มาให้
เสียดายจังกำลังหิวเลย
ป้าก็เหมือนกันวันนี้ยังไม่กินอะไรเลยเปรี้ยวปากมากอยากกินส้มตำแซ่บๆ
แล้วเหลืออะไรบ้างครับ
ได้แค่ข้าวไข่เจียวค่ะ ของอย่างอื่นหมดแล้ว
งั้นฉันเอาข้าวไข่เจียวก็ได้ค่ะ
ผมด้วยครับ ส่วนส้มตำก็เอาให้ป้าเขาก็ได้ครับ
ขอบใจนะลูก แป้งป้าข้าวเหนียวด้วยนะ
ได้ค่ะ นั่งรอก่อนนะคะ แม็ก ไปกินหลังร้านก่อนได้ไหม ตรงนี้ให้ลูกค้านั่งก่อน
เฮ้ย คนกินอยู่จะไม่ได้ทำไมวะ
ไม่เป็นไรก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพวกเราสามคนนั่งด้วยกันก็ได้เนาะ
เดี๋ยวเรานั่งด้วยกันก็ได้
ต้องขอโทษด้วยนะคะ
ชอบมากินร้านแป้งเหมือนกันเหรอ
เปล่าหรอกค่ะ หนูเพิ่งมากินครั้งนี้ครั้งแรก
ผมก็เหมือนกันครับ มาหาสมัครงานแถวนี้ยังไม่ได้กินอะไรเลยก็เลยแวะกินครับ
แม่ เอาเงินมาดิจะไปงานวัด
แม่ยังไม่ได้ขายสักใบเลยก็จะมาถ่ายแล้วเหรอ
มันก็ต้องมีบ้างแหละเงินอ่ะมากินข้าวจะไม่มีเงินได้ไง
หืน
นี่ไง
เอาเงินคืนมาแม่จะไว้กินข้าว
พี่แป้งส้มตำมือเนี้ยแม่ฉันเซ็นนะ
เตือนเตือนมันบ้างนะป้า ฉันเห็นมันไปอยู่กับพวกแก๊งเด็กเกเรอะระวังอะตายก่อนโต
มีลูกชายแค่คนเดียว พึ่งพาอาศัยอะไรก็ไม่ได้ หาแต่เรื่องให้กลุ้มใจ น่าผิดหวังจริงๆ
ไม่รู้ว่าแม่ของผมเขาจะคิดเหมือนป้าหรือเปล่านะครับ ผมมาจากต่างจังหวัดครับ ขอเงินแม่มาก้อนหนึ่งเพื่อจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่ แต่ก็อยู่จนเงินหมดแล้วก็ยังหางานทำไม่ได้เลย
แต่เราก็ยังดีนะที่คิดหางานทำ ดูลูกป้าสิ
หางานอยู่เหรอคะ สนใจไปบริษัทที่ฉันทำงานอยู่ไหม ตอนนี้บริษัทที่ฉันทำงานอยู่กำลังเปิดสาขาใหม่ เขาต้องการพนักงานเพิ่มหลายตำแหน่งเลย ลองไปดูนะคะเผื่อได้
ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองสมัครดูนะ คุณ
เรียกฉันว่านุ่นก็ได้ค่ะ
ผมนิวนะครับ
มาผ่าจ้ะ
ไม่รับสายหรอครับ ผมเห็นเขาโทรมาหลายรอบแล้วนะ
แฟนฉันเองอะค่ะ เพิ่งเลิกกันไปเมื่อกี้
แป้งวันนี้ฉันไปข้างนอกนะกลับดึก
ฉันจับได้ว่าเขานอกใจ แอบไปนอนกับแฟนเก่า ฉันเลยตัดสินใจออกมา แต่มันก็ยังเจ็บอยู่ดี
ไม่เป็นไรนะลูก เข้มแข็งไว้ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเอง
ผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบคุณนะคะ
เก็บตังค์ด้วยครับ
ของป้าจะเซ็นไว้ก่อนไหมคะ
ไม่เป็นไรจ้าป้ายังพอมีจ่าย หกสิบบาทสุดท้ายของป้าพอดีแต่ถ้าขายลอตเตอรี่ได้ก็คงได้เงินแหละ
งั้นหนูขอซื้อใบหนึ่งค่ะ
งั้นผมขอซื้อใบหนึ่งครับ
ฉันขอซื้อด้วยคนนะคะ
ดีใจนะที่ได้เจอทุกคนไม่คิดเลยว่าทุกคนจะช่วยเหลือกันแบบนี้
ผมเชื่อนะครับ ว่าที่พวกเราได้มาเจอกันเนี่ย มันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น
งั้นเอาไว้เรามาเจอกันอีกครั้งนะคะ
นุ่นนิวมานั่งด้วยกันสิ เป็นไงนิวได้งานที่บริษัทนุ่นไหม
ไม่ครับ บริษัทของนุ่นเขาเน้นคนได้ภาษา แต่ผมไม่เก่งภาษาครับ
งั้นนุ่นจะช่วยสอนภาษาให้นิวดีไหม
ได้สิ ถ้ามันไม่รบกวนนุ่นเกินไปอ่ะ
เออวันนี้หวยออกนะเช็คกันหรือยัง
เช็คแล้วค่ะ มีเฉียดเลย
จริงด้วย ผมยังไม่ได้ตรวจเลยครับ ขอตรวจแป๊บนึงนะครับ ป้าครับ นุ่นช่วยดูให้หน่อยสิ อันนี้มันคือถูกไหมหรือว่า
นิวเธอถูกรางวัลที่หนึ่งโอ้ยเหมือนฝันเลยอะ
เฮ้ย
ดีใจด้วยนะนิว โชคดีมากๆเลยอะ
ป้าพาครับ เดี๋ยวผมจะไปขึ้นเงิน แล้วจะเอาเงินมาแบ่งป้าด้วยนะครับ
นี่แกกล้าเดินหนีฉันเหรอฮะ อืม เฮ้ย อย่ามาสำออยดิ แกล้งตายปะวะ
เฮ้ย
ก็ทำเกินไปหรือเปล่า
ฉันฉันไม่ได้ทำอะไรนะเว้ย
แป้ง แป้ง แป้งเป็นไงบ้างลูก นี่แป้งท้องเหรอ แล้วไอ้แม็กมันรู้หรือเปล่า
ไม่ค่ะ แป้งไม่กล้าบอกมัน
ดีนะครับที่เด็กในท้องไม่เป็นอะไรอ่ะนี่คุณทนกับคนแบบนั้นได้ไงเนี่ย
ฉันเข้าใจคุณนะคะ ว่าการออกมาจากใครสักคนมันไม่ง่ายขนาดนั้น แต่การอยู่ต่อมันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นเลยนะคะ มันจะทำร้ายร่างกายและจิตใจคุณไปเรื่อยๆ ตอนนี้คุณไม่ได้ตัวคนเดียวแล้วนะ
ไม่สงสารตัวเอง ก็สงสารลูกเถอะ หรือว่าแป้งไม่อยากให้เขาออกมา
ได้รับเงินแล้วใช่ไหมครับป้าพา
ได้แล้วนิว ทำไมให้ป้าเยอะจัง ตั้งสองแสน
ผมตั้งใจจะให้มากกว่านี้แต่ขอเก็บไว้ตอนที่ป้าพาเดือดร้อนนะครับ เมื่อไหร่ที่ป้าต้องการความช่วยเหลือป้าบอกผมได้ทุกเรื่องนะครับ
ขอบใจนะนิว
โหแม่ไปเอาเงินมาจากไหนเนี่ยเป็นแสนเลยโอนมาให้ฉันอยู่นี้เลยนะ
หารเอามาให้แม่เลยแม่ต้องเก็บเงินนี้ไว้เอามา
อะไรอ่ะต้องสแกนใบหน้ายุ่งยากจังวะแม่สแกนให้ฉันเลยแม่สแกนดิแม่จะหันหน้าหนีทำไมในสแกนหน้าดิแม่อะไรของแม่เนี่ย
อยู่นี่เอง เพื่อนแกโดนจับไปหมดแล้ว
มันทิ้งฉันไปแล้วแหละ ตอนที่ฉันบอกกับมันว่าฉันท้อง
แล้วแป้งโอเคหรือเปล่า
ฉันก็ต้องอยู่ให้ได้แหละ ถึงไม่มีมัน ฉันก็ยังมีลูก
มันจะดีขึ้นนะครับ
นิว นุ่นขอโทษนะ แต่นุ่นยังรักเขาอยู่
นี่จะกลับไปหามันจริงเหรอ คนที่เคยนอกใจแบบนั้นน่ะ
เราคบกันมานาน นุ่นไม่อยากโกหกตัวเองว่าไม่ต้องการเขาแล้ว อีกอย่างก็ไม่อยากให้ความหวังนิวด้วย
ไม่เป็นไรนุ่น นิวรอได้
ขอโทษนะนิว แต่เราอย่าเจอกันเลยดีกว่า
โอเคไหมนิว
แบบนี้สินะ ที่เขาเรียกว่าทุกขลาภ ไม่มีอะไรที่ได้มาโดยไม่เสียอะไรไป แป้งเองก็เหมือนกันนะ ถึงจะเสียอะไรไปอ่ะ แต่อย่างน้อยก็ได้อะไรกลับมา
นิว ป้าขอยืมเงินแสนหนึ่งได้ไหม ป้าจะเอาไปประกันตัวหานนะ
เกิดอะไรขึ้นครับป้าพา
หานไปยกพวกตีกันกับเขาที่งานวัด ทางนั้นเขาเจ็บสาหัสเขาไม่ยอมอ่ะจะเอามันติดคุกให้ได้ถ้าป้าไม่มีเงินประกันหรือชดใช้ให้เขา ป้ารู้ว่าลูกป้ามันไม่ดี แต่ป้าไม่อยากให้มันเข้าไปตายในนั้นน่ะ เพื่อนมันน่ะไปมีเรื่องกับเขาข้างใน ถ้าหารมันเข้าไปมันไม่รอดแน่ ช่วยป้าเถอะนะนิว ให้ป้าไหวก็ได้
ไม่เป็นไรครับป้า ผมช่วยก็ได้ครับ แต่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะ
ขอบคุณพี่เขาสิเขาเป็นคนช่วยแกออกมาจากคุกนะ
แม่นายติดตังฉันอยู่อะ แล้วฉันจะเปิดร้านคาเฟ่ ฉันอยากให้นายมาทำเพื่อใช้หนี้อะโอเคปะ
ได้ครับ เออ
เกิดมาแกเคยทำงานบ้างไหมเนี่ย ดูเหมือนคนไม่ค่อยมีแรงเลยนะ สงสัยอยู่บ้านใช้แต่แรงแม่เหรอ
พี่จะอะไรกับผมนักหนาเนี่ยผมก็มาทำงานให้แล้วนี่ไง
ออกมานี่มา ฉันจะพาแกไปดูอะไร ออกมา ไปหน้าร้าน
ไปไหนเนี่ยพี่
หนูจ๊ะ ลอตเตอรี่สักใบไหมแผงเนี้ยเคยมีคนถูกรางวัลนะ ซื้อสักใบนะแผงเนี้ยเคยเป็นคนถูกรางวัลนะ
บอกว่าไม่เอาค่ะป้า พ่อหนุ่มจ๊ะ
ที่เขาทำขนาดนี้ก็เพื่อแก เพื่อลูกอย่างแก ป้าพาเขาใจสู้มากนะ เพื่อหวังให้ลูกอย่างแกมีชีวิตที่ดีขึ้นและอยู่รอดปลอดภัย
ผมเข้าใจแล้วครับ ผมรู้แล้วว่าแม่ต้องเหนื่อยเพื่อผมแค่ไหน
แค่แกคิดได้อะ ชีวิตป้าพาก็มีความสุขแล้วแหละ อย่าให้สิ่งที่แม่เขาสู้มามันไร้ความหมายนะ เป็นเด็กดีได้แล้ว
ผมไปทำงานก่อนนะพี่
เลยเวลาเลิกงานมาตั้งนานแล้วกลับเลยก็ได้เดี๋ยวพี่ทำต่อเอง อย่าลืมเอาข้าวไปให้ป้าพาด้วยนะ
ขอบคุณครับ งั้นผมกลับก่อนนะพี่
นนท์
นิว
ไม่เจอกันนานเลยนะ
นุ่นเองก็ไม่เคยเห็นนิวมุมนี้เหมือนกัน เหมาะกับเป็นเจ้าของร้านดีนะ เออ นุ่นได้ข่าวว่าหานก็มาทำงานที่ร้านนิวเหมือนกันเหรอ
ใช่แต่ตอนนี้เขากลับไปแล้วอะ
แล้วเขายังเกเรอยู่ไหมอ่ะ
หานเป็นเด็กดีแล้ว พักเที่ยงทีไรเขาก็กลับไปกินข้าวป้าพาตลอดเลย พอเลิกงานเขาก็เอากับข้าวไปให้
จะว่าไป ร้านนิวก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ถ้าไม่ถูกหวยวันนั้นก็คงได้เป็นนิวต๊อกต่อยเหมือนเดิมนั่นแหละ แล้วนุ่นล่ะ กลับไปยังไม่ปรับความเข้าใจกันอีกเหรอ
มันมีแผลไปแล้วอะกลับไปก็ไม่ได้มีความสุขเหมือนเดิม
เรา คิดจะออกมาไหม นุ่น ตอนนั้นเรายังทำความรู้จักกันไม่ดีพอเลยนะ นิวอยากรู้จักนุ่นมากกว่านี้ เรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม
นิวอย่าทำแบบนี้เลย นุ่นยังไม่แน่ใจว่าสุดท้ายตัวเองจะออกจากความสัมพันธ์นี้ได้เมื่อไหร่ ตลกดีเนาะว่าไหม พอเป็นเรื่องคนอื่นกลับบอกให้เขาถอยออกมา แต่พอเป็นเรื่องตัวเองทำไม่ได้ซะงั้น
นิวเข้าใจนะ เหตุผลของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เหตุผลที่นิวรอนุ่นก็ด้วย
เราเป็นเพื่อนกันดีกว่านะ มันน่าจะไปได้ดีกว่า
ดีใจจังเลยค่ะ ที่เห็นทุกคนพร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้
แป้งเองก็ท้องใกล้คลอด ไม่ควรมาขายแบบนี้แล้วนะ
ก็ขายวันนี้วันสุดท้ายแล้วแหละ พรุ่งนี้ก็เตรียมตัวคลอดแล้ว
ถ้าอยากมีเพื่อนไปหาหมอ ก็โทรหาฉันได้เลยนะ
เห็นแป้งเข้มแข็งขึ้นแบบนี้ป้าก็สบายใจขึ้นเยอะเลย ป้าภาวนาตลอดเลยนะว่าอยากให้แป้งอ่ะกลับไปคืนดีกับไอ้แม็กมัน
ถ้าเจ้าตัวเล็กออกมาเมื่อไหร่ มีพวกเราคอยดูแลอย่างดีแน่นอน
แม่เองก็ไม่ต้องออกไปทำงานหนักแล้วนะ เดี๋ยวหานจะส่งเงินให้แม่ทุกเดือนเอง
แม่ก็ดีใจนะที่หานกลับตัวกลับใจใหม่ ขอบใจมากๆนะลูก
ก็มีพี่นิวนี่แหละครับที่คอยเตือนหาน ยังไงหานก็ต้องขอบคุณแม่นะครับที่ให้อภัยลูกคนนี้เสมอ
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่าส้มตำจานสุดท้ายวันนั้นน่ะจะทำให้เราได้กลับมานั่งคุยกันแบบนี้
ก็อย่างที่นิวว่าแหละ การเจอกันของเรามันนำพาสิ่งดีๆมาให้กันและกันจริงๆ
อันนี้ผมก็สั่งให้แม่ผมเหมือนกันนะครับป้า อร่อย